สบายจริงๆเลย
เดี๋ยวหน้าไปเปิดอเมริกาแล้วหลังจากอเมริกายังมีประเทศอื่นไหมฮะต้องกระซิบถามไประยะระยะ
เอ่อก็ก็มีประเทศอื่นแต่ว่าเราก็กำลังคิดว่าพอหลังจากเปิดอเมริกาเสร็จอเมริกาเนี่ยมีเนื้องานที่จะต้องอัดต่อเนื่องกับอเมริกานี่ค่อนข้างเยอะเพราะจริงๆเอ่อพูดจริงๆอเมริกากระแสการตอบรับกับการเตรียมรอเอมสตาร์ไปเปิดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเนื่องจากเราก็รู้ว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นน่ะ
ครับ ครับ
สี่แสนกว่าสี่แสนกว่าคนเนี่ยคือเขาเองเขาก็เป็นคนที่รู้จักสินค้าเราพอสมควร หอบหิ้วสินค้าของเราไปเพื่อบริโภคอยู่แล้วคือเป็นเหมือนเป็นผู้บริโภคอยู่แล้วใช่เป็นลักษณะอย่างนั้นเราก็เลยคิดว่าลักษณะการเติบโตกับการตอบรับก็คงจะมีหลายๆงานที่จะต้องถักทอกันต่อไปนะคะ
ใช่บางคนก็ใช้อยู่แล้วใช่ ครับ
ค่ะ
พูดถึงพูดถึงหลักหลักสำคัญที่สุดนอกเหนือจากสองประเทศพูดถึงถ้าเกิดได้ญี่ปุ่นได้อเมริกานี่เราก็ไปได้เยอะเป็นความน่าภาคภูมิใจนะเรียกได้ว่าเป็นของประเทศเลยนะครับเพราะว่าเราไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นขายตรงประเทศไทยไปเปิด
ยังไม่มีขายตรงสัญชาติไทยไปไปเปิดคือเครือข่ายของคนไทยไปเปิดที่นู่นให้เขารู้จักเลยคุณหมอก็อยากบอกว่าถ้าเขามาที่เมืองไทยได้บริษัทคนไทยก็ไปที่เมืองเขาได้เหมือนกันถามว่าเขายินดีต้อนรับไหมคุณหมอว่าเขาก็ยินดีต้อนรับเราเพียงแต่ว่าเราเราแน่พอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะค่ะเป็นลักษณะนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีเลย ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นเองเรามองถึงว่าสมาชิกของเราที่เข้มแข็งสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนเองทำธุรกิจนะฮะของ Aimstar ในประเทศไทยแล้วมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกาสามารถที่จะต่อสายกันได้เลย
ค่ะ เขาก็ขยายกันเพราะของเราเป็น one code one world อยู่แล้วเหมือนกับตอนนี้มีเอ่อมีสมาชิกเราที่อยู่ที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
แล้วบางคนก็คือตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเลยไม่อยู่แล้วญี่ปุ่นคืออพยพครอบครัวมาอยู่เมืองไทยเลย
โอ้ ครับ
เขาก็ทำเรื่องขอย้ายรหัสขอย้ายรหัสจากญี่ปุ่นมาเมืองไทยทำได้เพราะว่าเขาไม่ต้องมาสมัครใหม่ไม่ต้องมาเริ่มต้นสร้างธุรกิจใหม่เขาแค่ขอย้ายรหัสของเขากลับเมืองไทยแค่นั้นเองเราก็แค่เปลี่ยนรหัสของเขาเป็นสกุลเงินไทย
อือฮึ ครับ
แล้วก็เอกสารแล้วก็รายละเอียดต่างๆเขาต้องมีสิทธิ์สมัครได้ภายใต้เงื่อนไขของประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยอยู่แล้วแต่ว่าไปแต่งงานกับครอบครัวชาวญี่ปุ่นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็รู้สึกว่าเขาเห็นศักยภาพของธุรกิจเอ็มสตาร์แบบเวลามีวิกฤตเวลามีวิกฤตจะรู้เลยว่าธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยออกแบบมาให้เราไม่มีความเสี่ยงแล้วทำให้เราเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะว่าวันนี้อยากบอกว่าโลกของเรามีโอกาสสูงมากๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆเราไปฝืนไม่ได้เราไปห้ามไม่ได้หรอกค่ะพลังของธรรมชาติรุนแรงกว่าที่เรา ที่เราจะไปต้านทานไว้ได้เราเพียงแต่ว่าเตรียมตัวเราให้เข้มแข็งเตรียมตัวเราของเราให้พร้อม
จะไปฝืนเนาะใช่ ครับ
ดีกว่าพอเราเข้มแข็งขึ้นเวลามันมีปัญหาเราจะมีทางออกให้กับชีวิตเรานะเราจะมีทางเลือกมากขึ้นคุณหมอก็อยากให้เป็นแบบนั้น
ใช่ พูดถึงพูดถึง มันไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติอย่างเดียวนะแม้กระทั่งวิกฤตการทำงานก็ตามนะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เองต้องเรียกได้ว่าเดี๋ยวที่นู่นก็แย่เดี๋ยวที่นี่ก็แย่เดี๋ยวที่นี่บางทีวิกฤตการทำงานก็ต้องทำให้เราเตรียมตัวเรา
ค่ะ ใช่
คือการทำงานอย่างเดียวผมว่าปัจจุบันเองก็
อย่างช่วงนี้หลายคนบอกว่าข้าวของแพงจังเลยใช่ไหมคะ
แพงมากแพงมาก
เราเองเราก็เราก็มองว่ามันก็เป็นกลไกอะนะคะถ้าเกิดถ้าเกิดมันเกิดสงครามอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้ของของโลกเนี่ย
ใช่ใช่
น้ำมันมันก็ต้องขึ้นราคาพอน้ำมันขึ้นทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นตามกันหมดอะเราจะไปห้ามได้ยังไงใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืม
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดพอมันสงบมันก็อาจจะปรับลงมาแต่ว่าหลายคนก็บอกเวลามันขึ้นมันขึ้นเร็วเวลามันลงมันไม่เคยลงไปที่เดิมเลยมันก็ลงไปครึ่งทางแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ไม่เคยลงไปจนถึงที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
คุณหมอก็อยากบอกว่า วิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดก็คือทำตัวเราเองให้เข้มแข็งอะค่ะ
ครับ
วันนี้ถ้าเราตัวเราเองเข้มแข็งเราเราไม่สามารถบังคับสิ่งแวดล้อมได้แต่เราจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ
แนวโน้มสมัยใหม่ก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนคนอีกเพราะฉะนั้นคนเองก็ต้องพยายามที่จะหาอะไรที่จะเอ่อเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองเนี่ย
ค่ะ มาทำธุรกิจเครือข่าย Aimstar ดีกว่าเพราะว่าธุรกิจเครือข่าย Aimstar ก็คือ มันไม่สามารถหาอย่างอื่นมาแทนได้เราตื่นเช้ามาเราต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแค่นี้เองอาจารย์เชื่อไหมคะ
ครับ
เราเกิดเครือข่ายตามธรรมชาติของเราแล้วแค่นี้เองอาจารย์เชื่อไหมคะว่าสินค้าที่เราใช้เราเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทมันเกิดรายได้ที่กระจายผ่านเครือข่ายธรรมชาติของเรากลับมาที่ตัวเรา
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพมีสิทธิ์ที่จะบินไปที่ไหนของโลกก็ได้
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะมีบ้านดีๆอยู่มีสิทธิ์ที่จะมีรถดีๆขับ
ครับ
มันไม่มันไม่น่าเชื่อนะคะแต่ศักยภาพของเครือข่ายให้ได้จริงๆถ้าเราไม่รู้ว่ามันให้ได้ยังไงก็แปลว่าเรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเราต้องเข้ามาเรียนรู้ค่ะ Aimstar จะไม่ใช่เริ่มต้นจากการวิ่งออกไปขายของแต่เริ่มต้นจากการคุณเข้ามาเรียนรู้ก่อนเพราะฉะนั้นเงื่อนไขง่ายนิดเดียวหลายๆคนที่เข้ามาใน
อือฮึ
Aimstar และจับประเด็นนี้ได้เขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอ็มสตาร์ได้แน่นอนค่ะ
คุณหมอแล้วถ้าเกิดหลายคนเองไม่มีความรู้เลยสมมติเกิดว่าเราทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าเราอยู่ธนาคารนะครับอยู่ banking นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนเองเป็นคุณหมออย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะจัดเวลาค่ะเราต้องจัดเวลาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้หลายคนก็บอกว่าไม่มีเวลาคุณหมออ่ยากบอกว่าคำว่าไม่มีเวลาเป็นว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นมากกว่าถ้าเราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นเราก็จะมีเวลาเข้ามาค่ะ
ครับ ใช ครับ ประเด็นที่สองคือยากไหมคือบางคนเองบอกว่ามีเวลาแต่โอ้โหบอกจะต้องมามันยากไหมอะบางคนแล้วคนไทยบางทีก็
ถ้าถ้าเราเข้ามาเรียนรู้อะคำตอบมันจะอยู่ในห้องเรียนรู้หมดเลยนะคะเราจะเห็นเลยว่าคนนั้นทำได้คนนี้ทำได้
ครับ ครับ
เขาทำได้เพราะอะไรเขาเก่งกว่าเราหรือเปล่าเขาทำได้เพราะอะไรเขามีอะไรแบบที่เราไม่มีหรือเปล่าเราจะเห็นเลยว่าจริงๆอยู่ที่ความคิดของเขาความคิดของเขาเขามีความคิดที่ผ่านรอบเรียนรู้มาเยอะเขาคิดแล้วก็ทำแบบคนสำเร็จเขาจึงประสบความสำเร็จนะคะก็อยากบอกว่าวันนี้เชื่อหรือเปล่าล่ะว่าเราก็ยังใช้ชีวิตเราเหมือนเดิมนี่แหละเราเพียงแต่เป็นเราคนเดิมเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนศักยภาพของเราให้เราเป็นเจ้าของเครือข่ายธรรมชาติของเราแล้วเราก็จะบินไปรอบโลกกับ
ครับ อืม
Aimstar แบบนี้เลยอะค่ะ
ครับบางบางคนเองเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในสังคมเองนะก็เติบโตมากมายเข้ามาอยู่ในนี้แต่เห็นว่าหลายคนเองคิดว่าไม่น่าสำเร็จแต่ก็สำเร็จแม้หนึ่งเราก็น่าจะทำได้ใช่ไหม
คนแบงค์มาทำ Aimstar เยอะนะคะเพราะอะไรเพราะเพราะคน
เยอะมากใช่ไหม
Aimstar เป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่กล้าโชว์ statement
ครับ
แล้วคนทำงานแบงค์เขาก็บอกโอ้ถ้ากล้าโชว์
ตกใจ
statement นี่มันของจริง
ครับครับ
เขาบอกว่าบางครั้งคือเขาก็เห็นคนมาชวนเขาแต่เขาก็คิดว่า
ไม่จริงมาก
มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้พอมาเจอนักธุรกิจ Aimstar โอ้โหตัวเลขจริงๆแล้วก็เขาเป็นคนแบบ ให้บริการประจำคือคนเราเวลาไปธนาคารใช่ไหมคะใช้เคาน์เตอร์ไหนก็ใช้อยู่ช่องนั้นช่องนั้นเขาก็เปิดใจแล้วพอเขาเข้ามาเขาก็ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีน้องบางท่านเลยนะคะที่เป็นพนักงานทำงานธนาคารนี่แหละวันนี้เขาก็เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz แล้วก็รายได้เขา
โอ้โห
เจ็ดแปด แสนต่อเดือนนะคะเขาไม่ได้ทำงานธนาคารละแล้วเขาก็
ครับ
มีชีวิตแบบคนประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์นะคะอายุอยู่ที่คุณหมอว่าอายุเขาน่าจะประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนั้นเอง
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ผู้หญิงด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเพราะว่าเพื่อนๆเขาที่ทำงานแบงก์ก็เข้ามากันเยอะค่ะ
อืม
จริงๆอยากบอกว่ามันมีทุกสาขาอาชีพเลยนะคะถ้าเราเพียงแค่เอะใจกับตัวเราเองว่ามันเป็นไปได้ยังไงอย่าเพียงแต่ปัดไปว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะคุณหมออยากบอกว่าคำตอบอะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลยถ้าเราเอะใจมันเป็นไปได้ยังไงลองจัดเวลาของเราเข้ามาเรียนรู้ดูว่ามันทำยังไงเหรอมันถึงเป็นแบบนั้นได้เราต้องการผลลัพธ์แบบนั้นล่ะเราต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ให้เขามาให้เขามาลองสัมผัสดูก่อนนะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอต้องเรียนถามอย่างนี้ว่าไหนๆวันนี้มาถึงแล้วเนี่ยอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังว่าออฟฟิศนี่มีความเป็นมาก่อนที่ผมต้องขออนุญาตเดินชมนะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อมีกี่ชั้นแต่ละชั้นเป็นยังไงบ้างคร่าว
อ๋อตึกนี้ก็คือจะเป็นอาคารห้าชั้นนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะคุณหมอทำไมผมไม่เห็นเลยว่าแอร์ออกมาจากทางไหนแต่ทำไมมันเย็นไปหมด
ๆครับ ใช่แต่เย็นมากเนี่ย พระ
คือความเย็นของตึกนี้ทั้งตึกนี้เป็นความเย็นที่เราผลิตความเย็นตอนกลางคืนแล้วเราก็จะปล่อยความเย็นออกมาตอนกลางวัน
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้ตึกนี้เป็นตึกที่ประหยัดพลังงานแล้วก็เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะปั่นไฟอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็เก็บความเย็นเอาไว้ใน
อือฮึ
ice storage แล้วเราก็สามารถปล่อยออกมาในตอนกลางวันได้ ประหยัดไฟไป
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะค่าไฟ
พูดถึงว่าช่วยช่วยลดโลกร้อนนะช่วยลดลดโลกร้อน
ค่าไฟ ใช่ใช่ช่วยลดโลกร้อนด้วยแต่ต้องใจถึงนิดนึงเพราะบางคนก็จะลังเลว่าเอ๊ะมันจะประหยัดได้จริงไหมจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงเราต้องจ่ายไปก่อนเป็นสิบล้านเนี่ยบางคนก็ไม่ยอมอะค่ะแต่เราเองเราโอโอเคเลยถ้าเกิดช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะเพราะว่าเราจะรู้ค่าพลังงานก็ตอนวันที่ต่อให้เรามีเงินเราก็หาซื้อไม่ได้อะ
ครับ อ่า ครับ ผมอยากให้คุณหมอชักอยากชมโดยรอบแล้วอยากให้คุณหมอขออนุญาตให้คุณหมอเดินพาชมดูสักหน่อยนะฮะครับได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ก่อนนะครับห้องนี้เป็นห้องอะไรครับคุณหมอ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมเล็กสำหรับเวลาเราคุยงานกันกับ
โอ้โหดู ครับ
พนักงานอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะก็จะเป็นห้องที่จัดออกมาในลักษณะเรียบๆเพราะเราเองเรารู้สึกว่าเวลาเราคุยเราก็บรรยากาศในการทำงานสไตล์เอ็มสตาร์ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อแต่ดูแล้ว
ค่ะ
relax มากดูสบายๆนะแผ่นไม้นี่แผ่นเดียว
แผ่นเดียวเลยค่ะอาจารย์คะที่ไม้สักไม้สักบ้านเราค่ะค่ะ
ครับ กำลังคิดว่านำขึ้นมาได้ไงใหญ่มากนะเนี่ยสวยมาก
เออ เป็นเออแผ่นนี้นะคะต้องเอาเข้ามาก่อนที่จะปิดผนังตึก
ครับ อ๋อ
ใช้เครนเอาเข้ามาทางด้านข้างตึกค่ะแล้วก็แผ่นไม้ต้องเข้ามาก่อนที่เราจะปิดผนังตึกนะคะคือเอาเข้าได้เอาออกไม่ได้แล้วค่ะ
ครับครับ อ๋อ เอาก็
ถ้าจะเอาออกต้องทุบผนังอย่างเดียว
ครับโอเคสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงห้องโถงนะครับของ Aimstar ผมอยากเล่าบรรยากาศให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับเป็นห้องโถงมีความสวยงามมากนะครับแล้วก็มีอาคารสูงครับเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมนี้เหมือนกับอยู่ในยุโรปนะครับมีความสวยยังไงอย่างนั้นนะครับต้องเรียนถามคุณหมอนิดนึงว่า
อ๋อค่ะ
รูปแบบการออกแบบนี้มีดีไซน์มาอย่างไรครับ
คือเราอยากให้มีความรู้สึกโปร่งโล่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือ เ, เวลาเข้ามามันเหมือนเป็นการ welcome อะค่ะเพราะว่าคุณหมออยากสื่อให้ในลักษณะที่ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรเหลืออยู่อีกเยอะที่เรายังจะทำได้อีก
ครับ ครับ
สำหรับชีวิตนะคะเราจะเห็นว่าเรายืนอยู่แค่นี้นะคะแต่ข้างบนนี่ปล่อยโล่งขึ้นไปหมดเลยนะคะ
ด้วยความสวยงาม ใช่
มันคล้ายๆกับเวลาเรายืนอยู่กลางท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะความรู้สึกมันจะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ตรงผนังรอบๆเนี่ยลักษณะของเราเราก็คือเราทำเป็นลักษณะเหมือนคล้ายเป็นปริซึมแต่ว่ามันก็มีลักษณะเหมือน
ครับ
network มันคล้ายๆกับ
ครับ
ระหว่างผู้คนเราค่ะ relationship network ของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ และสำคัญที่สุดความเย็นนี่ยังคงความเย็นอยู่อย่างอย่างต่อเนื่อง
ค่ะเย็นทั่วเย็นทั่วทั้งตึกค่ะแล้วตรงนี้ก็จะโชว์ให้เห็นลักษณะของ
ครับ
One Coast One World ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องประชุมนะคะห้องประชุมซึ่งจุคนประมาณหกร้อยคน
หกร้อยคนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใหญ่มากเลยดูความดูแล้วมีความเป็นอลังการแต่ว่ามีความอบอุ่นนะฮะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็
ค่ะ
มีความสุขมากฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวลองดูตรงโซนนั้นนะคะ
ครับ ครับ
โซนนั้นจะเป็นโซนที่สมาชิกเอ่อมาส่งใบสั่งซื้อค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดประกาศเกียรติคุณนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นบอร์ดประกาศเกียรติคุณหินที่เป็นหินอ่อนเนี่ยนะคะอาจารย์คะตรงด้านนี้
อ๋อได้ครับ
ค่ะ ใช่ที่เป็นบอร์ดประกาศเกียรติคุณหินอ่อนค่ะ
ครับตอนตอนนี้มีตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ
อาจารย์เดินเชิญเลยค่ะ โอ้ประมาณห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับครับ คุณหมอครับและส่วนนี้เป็นส่วนอะไรครับ
ก็เป็นส่วนให้บริการค่ะเป็น customer lobby นะคะคือของ Aimstar เราสินค้าเราเราไม่ใช่เป็นสินค้าวางแล้วให้สมาชิกเข้ามาซื้ออะไรนะคะสมาชิกเพียงแต่ส่งออเดอร์แล้วก็จะได้รับสินค้าไปเลยเป็นลักษณะอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ เราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้
ใช่พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความสะดวกสบายอันนี้ก็สามารถที่จะมาสั่งออเดอร์ได้ตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับดีมากฮะ
ก็จะสะดวกแล้วก็ข้างนอกก็จะเห็นวิวตรงวิวถนนอะไรอย่างนี้ด้วยเลยนะคะมันก็จะค่อนข้างร่มรื่นตรงที่มันเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตรงนี้สมาชิกเขาก็จะเช็คข้อมูลองค์กรธุรกิจของเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายนะคะ
แต่พูดถึงเราอยู่ข้างในนี้เรารู้สึกว่าความอบอุ่นนะถึงแม้ว่าจะจะอยู่ติดถนนนะครับแต่ข้างในรู้สึกว่าร่มรื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะตกแต่งได้ด้วยความร่มรื่นมากครับ location ตรงนี้อยู่ที่สุขุมวิทซอยอะไรครับ
ซอยห้าเก้าค่ะ
ซอยห้าสิบเก้าติดถนนใหญ่
ซอยห้าสิบเก้า ใช่ติดถนนใหญ่เลยค่ะเราจะอยู่ตรงข้ามกับยูเนสโกค่ะฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นยูเนสโก
อ๋อเดินทางก็สะดวกมาก อ๋อพูดถึงก็มีรถไฟฟ้าผ่านเดินทางสะดวกสบายสบายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็คือลงตรงสถานีทองหล่อแล้วก็เดินมาเลยค่ะ
ครับ
ก็สะดวกค่ะสมาชิกเขาก็มาซื้อคอนโดอยู่แถวนี้กันเยอะแล้วค่ะ
ครับห้องประชุมใหญ่นี่จุคนได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกร้อยประมาณหกร้อยคนนะคะค่ะ
หกร้อยคน แต่ก็ยังไม่พอนะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องใช้พารากอนบ้างใช้ไบเทค
จะเป็นจะเป็นจะเป็นรอบระดับผู้นำอะค่ะส่วนใหญ่รอบระดับผู้นำเช่น
ครับ
Diamond Star และสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็จะประชุมที่นี่แต่ถ้าเกิดรอบทั่วๆไปเราต้องใช้
ครับ ครับ
Impact ค่ะ
ผมเรียนคุณหมออย่างนี้ว่าถ้าสมมติเกิดว่าคนทั่วๆไปสามารถเดินเข้ามาเลยได้ไหมฮะ
ต้องใช้ Impact ถ้าเขาเข้ามาเขาก็ต้องมาหา upline ค่ะ
ครับครับ
ถ้าเขาเข้ามาเขาสนใจธุรกิจ Aimstar เขาอยากจะทำเขาก็ต้องมาหา upline แต่ถ้าถามว่าเขาไม่รู้จักใครเลยเขาเดินไปตรงนั้นก็
ครับ ครับ
upline เยอะแยะเลยนะคะ
ใช
พูด่คุยทักทายแล้วก็หา upline กันได้เลย
แสดงว่าก็อบอุ่นนะคือไม่ใช่เราไม่ใช่คนแปลกหน้าคือสมมติบางคนเราเดินเข้ามาสมมติตายแล้วจะมีคนดูแลเราไหมเนี่ยอันนี้ถือว่าอบอุ่นได้คุณหมอเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของโลโก้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ ค่ะ ค่ะ คือโลโก้ Aimstar ของเราเราก็จะเห็นมีดาวดวงใหญ่แล้วก็มีดาวดวงเล็กๆเยอะๆเยอะแยะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็คือเป็นธรรมชาตินะคะคือทุกคนเคยเป็นดาวดวงเล็กๆมาก่อนมันเหมือนกับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แต่สุดท้ายเมื่อเขาเป็นผู้นำเขาเป็นดาวดวงใหญ่ก็จะมีดาวดวงเล็กๆตามมาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังเป็นดาวดวงเล็กๆแล้วเราเรียนรู้ให้ต่อเนื่องวันหนึ่งเราจะเป็นดาวดวงใหญ่เป็นดาวผู้นำแล้วจะมีดาวดวงเล็กๆตามเรามามันเป็นการพากันไปประสบความสำเร็จเป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่าอะค่ะเป็นลักษณะอย่างนั้นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องประชุมใหญ่ของบริษัท Aimstar Network ครับเราอยากให้คุณหมอเองพาชมในห้องประชุมใหญ่ว่าความอลังการของห้องประชุมใหญ่มีความเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อเชิญได้เลยค่ะ
โอ้โหคุณหมอผมเห็นความอลังการสวยมากเลยครับคุณหมอครับห้องนี้ปกติใช้ในงานอะไรบ้างครับ
ใช้ประชุมระดับผู้นำค่ะ
ครับ
ระดับผู้นำของบริษัทเช่นระดับ Diamond Star และสูงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นรอบที่ค่อนข้างจะเป็นระดับสูงนิดนึงโดยส่วนใหญ่ๆเพราะว่าถ้ารอบทั่วๆไปของเราคนจะหลายหมื่นคน
ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องไปใช้ Impact Arena หรือไม่ก็ ไบเทค อะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นศูนย์ประชุมใหญ่ๆนะคะ
ครับ อืม
ค่ะแต่ที่นี่ค่ะ
ห้องนี้ใช้บรรจุคนได้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
เต็มที่เลยก็คือหกร้อยค่ะ
หกร้อยคน
ค่ะเต็มที่ก็คือหกร้อยแต่ว่าบางครั้งห้องนี้เราก็ใช้จัดงานเช่นงานเลี้ยงต้อนรับนักเรียนทุนอะไรอย่างเงี้ยงานที่เป็นงานอบอุ่นเหมือนงานในบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดูนวัตกรรมแล้วสถาปัตยกรรมนี้เหมือนก็ยังเป็นเพชรอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> เป็นเพชร
ดูอลังการ
ค่ะ
ครับ
chandelier ก็จะเป็น chandelier ที่เป็นลักษณะของ แอล อี ดี อะค่ะมันก็จะเปลี่ยนสีของของ
ครับ
lighting ไปได้เรื่อยๆค่ะลักษณะอย่างนั้นนะคะค่ะ
ครับ เห็นบอกว่ามีระบบเสียงที่สุดยอดมาก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับคุณหมอเข้ามาแล้วเห็นบรรยากาศแล้วเหมือนเออ
อยากเข้าห้องเรียนไหมคะอาจารย์เหมือนเข้าห้องเรียนรู้
เหมือนเหมือนกับบรรยากาศเกื้อให้กับอยากเรียนหนังสือคุณหมอ
ค่ะมันบรรยากาศอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าในลักษณะของการประชุมในบริษัทเนี่ยมันจะเป็น
นะครับ ครับ
motivate หรือเป็นอะไรยังไงแต่จริงๆของเราเราจะเห็นเลยนะคะว่าผู้นำมาถึงก็มีสมุดมีปากกาแล้วก็นั่งเรียนรู้ด้วยกันจดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วมันโตได้นะคะอาจารย์อย่างกับที่เราโตให้เห็นเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าห้าปีเราโตได้ขนาดนี้แล้วก็ปีที่หกเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นในโลกธุรกิจเอ็มสตาร์อีกบ้างนะคะ
ครับ
เราก็เชื่อค่ะว่าสถิติใหม่ๆก็ยังรอเราสร้างอยู่นะคะค่ะ
ครับ แหมท้ายที่สุดอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กน้อยครับ
ก็อยากบอกว่าถ้าเราเอะใจว่าทำไมเขาถึงสำเร็จกันได้ถ้าเราเอะใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอย่าอย่าชิงปฏิเสธตัวเองซะก่อนนะคะคุณหมออยากบอกว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้จริงๆด้วยโอกาสที่เรียกว่าโอกาสทางธุรกิจเอ็มสตาร์อยากบอกว่าเวลาที่เราเข้ามาน่ะเราจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนการเกื้อกูลแล้วก็ทุกคนก็เป็นพี่เป็นน้องกับเราดูแลกันจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จไปด้วยกันขอเพียงแค่เราเป็นคนหนึ่งที่เราต้องยอมรับความจริงนะว่าไม่ใช่ว่าเราเข้ามาในโลกธุรกิจเอ็มสตาร์เข้ามาอยู่ในครอบครัวเอ็มสตาร์ปุ๊บแล้วเราจะรวยปั๊บ
ครับ ครับ
แต่เราต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ถักทอเครือข่ายของเราอย่างถูกต้องบนแนวทางที่ถูกต้องวันหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกันค่ะ
ครับวันนี้รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณทันตแพทย์หญิงรภาวัชรศรีโรจน์ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทเอ็มสตาร์ได้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับดูแล้วเป็นไงครับสถานที่โอโถงนะครับมีความยิ่งใหญ่ของเอ็มสตาร์การเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างไม่น่าสงสัยนะครับและช่วงต่อไปนะครับเรายังมีเรื่องเนื้อหาสาระให้ท่านติดตามอยู่อีกมากมายแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงต่อไปครับของเส้นทางนักขายสักครู่ครับ